ใช่น้องเจนิสปะครับ
ใช่ค่ะ
ระยะประชันชิดด้วย
เจนิสหรือเจเน่าคะ
อ้าว character เขาอะเจนนี่เขาไม่อาบน้ำค่ะ
เข้าใจอ่ะเขาไม่อาบน้ำก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้แปรงฟันนะ
อ๋ออันนี้ไม่รู้ค่ะเอ๊ะฉันจะไปคันไหนได้มั้งคะ
เอาไปคันไหนหารถอยู่เหรอฮะ
ค่ะ
ผมเห็นรถขยะจอดตรงนี้คันนึงฮะ
อ๋อ นี่คุณคะฉันจะไปวินนะคะ
อ๋อพอดีผมจะไปเติมแก๊สครับ
จะทำคลิป เอาไปเติมเอาแล้วคุณล่ะคะ
อ่ะผมเลยฮะ
ค่ะ
จะไปส่งรถอ่ะพี่
อ๋อแล้วคุณล่ะ
มิเตอร์เสีย
อ๋อ นี่บ้าเปล่าคะไม่ใช่แท็กซี่ไปเติมแก๊สอะไรคุณไม่อยากไปใช่ไหม
ครับ
ถ้างั้นต้องคุณแล้วก็ล่ะค่ะหน้าเราเหมือนกัน
มึงเดือดพูดแน่เลย
ครับ ตายแล้วกุญแจรถหาย
อ๋ออยู่นี่ไงอ๋ออยู่นี่ไง ไอ้หนู ก็หนูไปแต่งหน้าแล้วก็วางกุญแจไว้
โถโชคดีได้ไปนะ
ไป
พี่คะพี่ไปเวิร์กพอยต์ค่ะ ไปเวิร์กพอยต์ค่ะ
โอ้ยน้องต้องไปเรียกที่อื่นแล้วแหละหรือว่าเรียกอะไรมาจอดตรงนี้พอได้อยู่เพราะว่าพี่รอน้องเจนิส
เอ้าหนูนี่ไงคะเจนิส
อย่ามามั่วอย่ามาตลกน้องอย่ามามั่วเลยไอ้นี่เขาบอกว่าตัวเองเป็นเจนิสหน้าอย่างกับเจนภพเนี่ยดูเนี่ย
พี่หนูเจนิสจริงๆหนูไปถ่ายงาน
น้องอย่ามามั่วอย่ามั่ว
มั่วปะคะเนี่ย
มันมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่มึงฟังกูนะนี่กูเจนิสจริงๆ
ผู้หญิงอะไรทำไมหน้าตาอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่บ้านมีกระจกปะเนี่ย
มีแต่กูทุบแตกหมดแล้ว
ตกใจใช่ไหมล่ะหน้าตัวเอง
เฮ้ยนี่น้องเจนิสจริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวจริงขนตาสั้นกว่าพี่หน่อยเอง
น้องคนตาเล็ก
เจนิสเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ชุดนอนอะน้อง
เอ้าก็พี่ตั๊กบอกให้หนูเอาชุดนอนมาถ่ายงานนี่ก็มาถ่ายงานเนี่ยถ่ายรายการ
ไม่ใช่ชุดนี้สิที่อยู่ในคลิปอะน้อง
ชุดไหน
เนี่ย
ชุดนั้นอะสีชมพูอะ
โอ๊ยมันอันนั้นไม่ใช่ชุดนอนมันเป็นชุดเดรสแฟชั่นหัดตามเทรนด์โลกเขาบ้างโอ้ยเล่นแต่ตลกเข้าแต่เรา
ตีปากแตกให้ดูเนี่ย
ชุดนะคะประมูลไปแล้ว
ไปดูไปแล้วอ๋อที่ไปประมูลเจนนี่นะ100,000ป่ะ
300,000
300,000ไอ้ตั๊ก
อยากได้อะ
สมมติ300,000มึงให้เท่าไหร่
35อ่ะ
350,000
เอาพี่เอาชุดนอนแจงดีกว่าเอาไป 1,500 พอ
เหม็นเยี่ยวป่ะวะ
เฮ้ยอย่าไป
นอนเมียมึงอ่ะ
เยี่ยวพี่แจ๊คนะไม่ใช่พี่แจ๊ค
ไอ้สัสเหม็นเยี่ยวนี่เดี๋ยวนะนี่ชุดนอนไอ้แจงไม่ใช่ชุดนอนแตงไทยเว้ย
น้องพี่ถามเลยดิแล้วคนที่ประมูลไปอ่ะเรารู้จักเขาป่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
เขาอยู่ๆเขาก็โทรเข้ามาประมูลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เขาโอนตรงโอนตังค์ให้แล้วเสร็จเรียบร้อยยัง
ใช่ค่ะโอนตรงกับมูลนิธิเลยค่ะ ใช่
ใครว่าประมูลไปวะเนี่ย
ใช่มึงปะวะ